สวัสดี vlog วันปีใหม่นะคะดิฉันก็กลับบ้านมาปุ๊บเนี่ยจัดบ้านเลยค่ะ เพราะว่าไม่ชอบให้บ้านรกส่วนสุธีเนี่ยก็เตรียมอุปกรณ์นะคะ เพื่อที่จะเอาไปที่ทดลองแหนมของเขานะคะ ก่อนอื่นเราก็แวะกินนี่ก่อนค่ะเฟอร์ซีล่าค่ะ บอกเลยว่านี่คือร้านประจำชอบน้ำจิ้มมากเลยแต่จิ้มเยอะไม่ได้นะ คือปีใหม่แล้วขอกินผักก่อนนี่กินผักแล้วก็จิ้มได้นิดนึงแล้วก็กินเข้าไป การกินผักก่อนจะเพิ่มแบบไฟเบอร์ก่อน พอเพิ่มไฟเบอร์แล้วมันก็จะอิ่มนานแล้วก็อิ่มเร็วขึ้นนะคะ แล้วเราค่อยต่อด้วยเนื้อ อันนี้ก็เติมผักอีกแล้วค่ะ แล้วเนื้อที่เอามาก็คือ จะไม่ได้กินเนื้อที่มันมากขนาดนั้นแล้วนะคะ เปลี่ยนแล้วน้องโบค่อยๆ ปรับทีละนิดทีละหน่อยจิ้มก็จิ้มนิดเดียวนะคะ แต่ก็จะไม่หักโหมว่าแบบเฮ้ยฉันจะกินนู่นกินนี่ไม่ได้เลยไม่ค่ะ เรากินได้ทุกอย่างแต่ว่าเราต้องเลือกกินนะคะ หรือถ้าอยากกินมันก็กินได้นิดๆหน่อยๆอ่ะไม่ต้องกินเยอะมากเหมือนแต่ก่อน หลังจากนั้นน้ำตาแตกค่ะเพราะอะไรเช็คคลิปตัวเอง คือเป็นคลิปส่งท้ายปีแล้วแบบรวมภาพเหตุการณ์แล้วมันซึ้งอ่ะทุกคน get ปะหลังจากนั้นก็เอาของมา drop นะคะ ตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวค่อยจัดแจงให้เข้าที่หลังจากนั้นดิฉันอยากได้พวงกุญแจค่ะ นี่อยากได้น้องคุโรมิเขาเป็นกล่องจุ่มแบบนี้นะคะ มีโอกาส1ใน 6 เปิดออกมาดิฉันลุ้นว่าเป็นน้องคุโรมิหรือเปล่าสรุปไม่ใช่นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ สุธีก็บอกว่าเดี๋ยวเขาไปซื้อให้ใหม่ส่วนดิฉันก็สระผมตัดผมรอนะคะ ปีใหม่ขอทรงใหม่ค่ะนี่สุธีบอกว่าอันนี้มีโอกาส2ใน 6 นี่ตัดผมเสร็จแล้วนะคะ ทรงใหม่ต้อนรับปีใหม่สุธีไปรอดิฉันที่ร้านหนังสือค่ะ
อุ้ยสวยมาก
ช่วยไหม
สวย
ก็สวยจริงๆว่าไม่ได้ นี่สุธีไปจุ่มมาให้สรุปได้น้อง My Melody ค่ะ หลังจากนั้นหน้าดิฉันเป็นผื่นดิฉันก็เลยมากดทรงกดสิวทำทรีทมงทรีทเมนต์แล้วก็ช่วงนี้ติดมัทฉะแม่ตุ๊กมาก อร่อยมาก กินเป็น coconut นะทุกคน คือกินติดต่อกันมาหลายวันมากๆ หลังจากนั้นตอนเย็นอยากกินขนมจีนค่ะ ก็เลยซื้อแกงเขียวหวานมานะคะ สุธีก็ไม่อยู่ค่ะ ไปจับฉลากกับเพื่อนๆดิฉันก็นั่งกินข้าวคนเดียวต้องเติมพริกค่ะมาม่าก็ไม่อยู่นะคะ วันนี้ คือตอนเช้าอาจจะสตาร์ทได้ดีโดยการกินผักก่อนแล้วก็กินโปรตีนใช่ไหมแต่ว่าตอนเย็นก็คือไม่ฝืนค่ะดิฉันก็อยากกินมากๆก็เลยขอกินหน่อยนิดนึง ยิ่งมะเขือกับแกงกะทิเนี่ยเป็นอะไรที่คู่กันมากๆดิฉันรักมาก และคุณแม่ดิฉันกลับมาแล้ว หลังจากนั้นดิฉันไม่เหงาแล้ว และมีแขกเพิ่มค่ะตามมาติดๆสองแม่ลูกนะคะ ดิฉันก็อวดเลยสิ่งใหม่ที่ดิฉันได้ในวันนี้ หลังจากนั้นพี่บุ๊กก็เอานี่มาให้ค่ะทางร้านสารุดาฝากมา สวัสดีปีใหม่ พี่ชายดิฉันก็คือไปนวดนะคะ และดิฉันก็แวะมาหาหลานชายค่ะ นี่ทุกคนมาเล่นกับหลานชายนะคะ หลังจากนั้นทุกคนก็กลับมาบ้านดิฉันค่ะ มาดูหนังดูอะไรด้วยกัน แล้วก็ฝันดีนะคะ คืนนี้จบแล้วค่ะ